พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่อง
ค่ะ
YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะครับ กับเราสองคนผมอาร์มนวพลและพี่ปุ้ยมะทุมน
ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมเราตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์
อืม
แชร์ไปเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้มีคนเข้ามาดูเราเยอะๆ
ครับ นะแชร์ไปถึงดาวอังคารทะลุนอกโลกไปได้เลยนะฮะแล้วแต่
ไปได้เลยนะ <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะจะได้มาเม้าท์มอยนะคะ
ครับ ครับ
ในเรื่องราวของสาระดีๆ
อืม
แล้วก็ศิลปินที่คุณชื่นชอบด้วย
ครับผม
อยากจะชมศิลปินท่านใดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันไว้ก็ได้นะ
อ่า
เราก็จะเข้าไปส่อง
ครับผม
<laughs> เข้าไปตามเข้าไปดูนะคะ
อ่า
แล้วก็นำเรื่องราวของศิลปินท่านนั้นมาเม้าท์มอยให้คุณได้ฟังกันในที่นี่ลูกทุ่งช่วงคุยไม่มีกั๊กค่ะ
ครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของศิลปิน จะบอกว่าน้องเพชร คฑาวุธครับ หลังจากที่มีการเบรกการปล่อย
ค่ะ
เอ็ม วี มาช่วงหนึ่งนะฮะ เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นสถานการณ์บ้านเมืองนะฮะ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา
ถูกต้อง
เสร็จแล้วปุ๊บทางตอนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วจะปล่อยละ พอ พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ดรอปหยุดไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วล่าสุดก็ได้ปล่อยเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงใหม่นะฮะ ให้ฉันไว้ใจเธอนะ
ชื่อ ชื่อเพลง
ใช่
อ๋อ เหรอ
ให้ฉันไว้ใจเธอนะ
ไว้ใจอยู่ ไว้ใจอยู่
อืมนะฮะ
แล้วเพชร คฑาวุธไว้ใจได้
<laughs> เนี่ย แล้วเวลาไปกินตีน้อยอะนะ บอกบ้าง
<laughs>
สะกิดมาบ้าง
นะ
โอ้ เห็นลงรูปจัง ลงสตอรี่จังเลย
นะ
เออ เราก็หิวนะ
ไม่ไม่ได้ไปกินตีน้อยไปกินตีใหญ่
<laughs> น้องเขาชอบตีน้อย
อ๋อค่ะ
เออถ้า ถ้าคราวหน้านะ ไปสะกิดบ้างนะ เราก็อยู่กันแค่นี้เอง
นะใกล้
เออ น้องอยู่ จริงๆอยู่กันแค่นี้เองอืม
ๆ เออ
แบบไปมาหาสู่แบบเดินทางได้เลย
ได้เลย
พอบอกปุ๊บว่าพี่อาร์มวันนี้จะไปกินตีน้อย พี่ไปเลย
อ่า
สะกิดนิดเดียวไปเลย <laughs> อะไร
เออ และอย่าลืม ส่งกระดิ่งมาบอกป้าด้วย
เดี๋ยวนะ
ป้าจะได้ตามไป
เดี๋ยวพี่อยู่บางแคไหม <laughs> ได้ข่าวว่าอยู่บางแค
แถวแถวนั้นก็มีตีน้อย
อ๋อ น้องเขากินแถวนี้
ตีน้อยสายสามก็มี
เสียใจด้วย <laughs> เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันตามมานี่
มา <laughs> มาพูดถึงเพลงครับล่าสุดปล่อยแล้ว เอ็ม วี นะฮะกับเพลงให้ฉันไว้ใจเธอนะเอ็ม
อ่ะ นะ
วีดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเม้าท์มอยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
อ่า ใช่แล้วนะครับ
ช่วงนี้ไปกันก่อนค่ะ โอเค
โอเคสาระ
สาระ
ช่วง โอเค สาระ
สาระในช่วงนี้
ครับ
จริงๆก็ลืมหา
เอ้า หายัง
หาแล้ว
เออ ก็จะบอกอยู่ จะสะกิดอยู่ หาหรือยังเนี่ยฮะ มานั่งเมาส์อยู่เนี่ย
ก็ก็มัวแต่แบบว่าอยากฟังเพลงของน้องเขาไง
<laughs> เออ ว่ายังไงสาระของพี่
ไม่น้องและหลาน
สาระว่ายังไงบ้าง
เคยบอกไปว่าผู้หญิงเนี่ยให้ดื่มน้ำมะพร้าว
อืม
แล้วก็จะได้น่าจะสดใส
เนียนใช่ไหม
เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะแต่ว่าเขาบอกว่ามีคนที่ไม่ควรดื่มน้ำมะพร้าวด้วยนะ
อืม ครับ อืม
อ่ามีนะมีมี
เนาะ อืม
อ่ะอามเป็นเบาหวานไหม
หึ
ไม่เป็นใช่ไหม
ยังยังใกล้ละ
<laughs> ยัง
ใกล้ ใกล้ละ
ปริมปริม เหมือนกันเลยหมอบอกยังไม่เป็นนะคะอุ้ยเราก็ดีใจ
<laughs> ยังยัง แต่ใกล้ละ
ปริมปริม
<laughs> เออ
อ่ะเพราะว่าน้ำเอ่อน้ำมะพร้าวนะคะแม้ว่าจะมีน้ำตาลตามธรรมชาติน้อยกว่าน้ำผลไม้แต่ว่ายังส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อดื่มเป็นประจำหรือว่าดื่มในปริมาณมากๆเพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานจึงควร เอ่อกำจำกัดเออ
อืม
นะ
เขาพิมพ์กำจัดใช่ไหม
เขาเขาพิมพ์ถูก
<laughs> เอาต่อ
หรือหลีกเลี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะบริโภคเพื่อหาปริมาณที่เหมาะสมกับสุขภาพ
ครับ อืม
ก็ง่ายๆก็วันนึงก็ดื่มสักทีนึงก็เว้นไป สองสาม วันก็ดื่มอีกทีนึงก็แล้วกันนะ
ครับ
และสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มการแพ้อาหารนี่ก็ไม่ควรดื่มนะคะแม้ว่าจะพบได้น้อยแต่อาการแพ้น้ำมะพร้าวก็สามารถเกิดขึ้นได้และก็อาจจะรุนแรงมากหากมีประวัติแพ้อาหารหรือว่าไวต่อสารก่อภูมิแพ้ควรระวังหรือว่าควรสังเกตอาการนะคะพอเราดื่มน้ำมะพร้าวไปแล้วเอ๊ะมีอาการอะไรหรือเปล่าหายใจไม่ออกหรือเปล่ามีผื่นหรือเปล่านะคะ
อืม
ซึ่งเป็นผลจากการแพ้น้ำมะพร้าวนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอาการเหล่านี้ก็แปลว่าไม่แพ้นะดื่มได้ค่ะ
อืม
สำหรับผู้มีปัญหาเกี่ยวกับไตนี่ก็ห้ามดื่มน้ำมะพร้าวนะเพราะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงนะคะซึ่งเป็นปัญหาสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนื่องจากไตอาจจะไม่สามารถกรองโพแทสเซียมส่วนเกินออกได้ส่งผลให้เกิดภาวะโพแทสเซียมสูงในเลือดนะคะซึ่งจะเป็นอันตรายต่อหัวใจค่ะสำหรับผู้ที่มีความดันสูงนะคะแล้วก็กำลังทานยาทานยาความดันอยู่โพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวอาจจะมีผลกระทบกับยาลดความดันบางประเภทนะคะโดยเฉพาะยาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของโพแทสเซียมอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเพราะฉะนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคค่ะและผู้ที่ต้องมีการจำกัดอิเล็กโทรไลต์นะคะผู้ที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคไตขั้นรุนแรงมักจะต้องควบคุมการรับโพแทสเซียมโซเดียมแล้วก็แมกนีเซียมซึ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลยมีอยู่ในน้ำมะพร้าวนี่แหละถ้าเกิดว่าบริโภคมากเกินไปอาจทำให้สมดุลของอิเล็กโทรไลต์เนี่ยเสียไปได้เพราะฉะนั้นน้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มที่ดีแต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ควรหลีกเลี่ยงหรือว่าปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานอืมื
อืม ครับ อ ม
นะอ่ะฝากไว้นะคะแต่คือของอะไรที่มันดีอ่ะ
อา <clears throat> ครับ
มันก็ ดี
อ่าถ้าของไม่ดีก็ไม่ดีมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ของอะไรที่ไม่ดีมันก็ไม่ดี แต่ว่าคือมากเกินไปน้อยเกินไปเนี่ยมันไม่ดีนะ
ครับ อืม
ก็ทานให้มันพอเหมาะ
แค่นั้นเองใช่ไหมอืม
พอควรก็แล้วกัน ถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดปกติต่อร่างกาย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ก็อาจจะแบบไม่ต้องหาหมอก็ได้ไม่เป็นอะไรหรอก บางคนปวดหัว
อืม
นิดหน่อยก็ไม่หาหมอ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการอาการปวดหัวมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
อืม
หรือว่าคนที่เป็นไมเกรนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ครับ
ด้วยความห่วงใยค่ะในช่วงของโอเค
ครับ โอเคสาระ
สาระ
ช่วงโอเคสาระ มาในช่วงนี้ครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้
ค่ะ
ก็ล่าสุดนะฮะทางแกรมมี่ได้มีการปล่อย เอ็ม วี เพลงของน้องเพชร คฑาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเพลงใหม่
ชอบ ชอบตรงเนี้ย
ยังไง
Safe Zone แบบไม่ต้องเสี่ยง
อ่านะฮะ
เออ
ชื่อเพลงว่าให้ฉันไว้ใจเธอนะนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อเป็นการเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยนะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้นทางหัวใจกันหรือยังครับคุณผู้ฟังแม่ๆทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินอ่าลุกคุณชายคลั่งรักเอ๊
นึก นึกถึงอะไรรู้ไหม
อะ
ซีรีส์แนวตั้งอ่ะ
เออ
เออ เขาจะใช้คำนี้กันเยอะเออ
เออนะเนี่ย
คุณ อะไรนะ ประธานคลั่งรัก <chuckles>
ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวจากแกรมมี่โกลด์เลยนะครับส่งมาบอกว่าศิลปินหนุ่มลุคคุณชายคลั่งรักอย่างเพชร
ค่ะ
คฑาวุธส่งพลังอบอุ่นผ่านซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตให้ฉันไว้ใจเธอนะภายใต้สังกัดแกรมมี่โกลด์จัดเต็มทั้งอารมณ์ความหวานละลายใจแบบไม่มีกั๊กเลยนะฮะ
เออเหมือนเราเลยไม่มีกั๊ก
เหมือนเราเลยนะครับโดยก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะคุ้นคุ้นแบบคุ้นหน้าคุ้นเสียงในเพลงรักจนลืมนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่ร้องคู่กับพี่ชายร่วมค่ายอย่างเสถียรธรรมมือจากอัลบั้มปลายปากกาตราครูบ้านนอกซึ่งได้รับการตอบรับจากแฟนๆอย่างอบอุ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างอบอุ่นยังไงรู้ไหมเพราะว่า
เป็นไงคะ
อาร์มจัดที่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ใช่ไหมที่ที่สถานีลูกทุ่งลำปางเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีแม่ๆแฟนคลับของน้องเพชรเข้ามาขอเยอะมากเลยสำหรับเพลงเอ่อใช่นะขอทุกวันเหมือนกันเราก็เปิดนะนะฮะ
รักจนลืมอืม ค่ะ อืม เราก็เปิดทุกวันเหมือนกัน
เปิดบางทีบางทีเราก็เปิดเพลงอื่นบ้างของน้องเพชรเออเพื่อไม่ให้แบบฟังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อกันไง
<laughs> เออ
เราก็สลับบ้างอะไรบ้างใช่นะครับแต่ก็เปิดอยู่นะฮะ
สลับไป ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้น้องเพชร คฑาวุธนะครับก็เลยฉายเดี่ยวและขอฉายเดี่ยวมาถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเพลงรักสไตล์ที่เจ้าตัวถนัดกับเพลงให้ฉันไว้ใจเธอนะที่เนื้อหาเล่าถึงความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไว้ใจและการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันครับแบบที่ใครฟังก็ต้องอินกับเนื้อเพลงสุดละมุนจนต้องเผลอหลับตาฟังส่วนใน เอ็ม วี นะครับก็พาใจสั่นไม่แพ้กันครับเพราะว่าน้องเพชรเนี่ยมาในโหมดโรแมนติกขั้นสุดเลยไม่ว่าจะเป็นสายตาน้ำเสียงการแสดงทุกอย่างล้วนสื่ออารมณ์ได้แบบโอ้โหอบอุ่นมากๆน่ารักเลยนะฮะจนคนดูเนี่ยยิ้มตามแบบไม่รู้ตัวเลยนะ
ค่ะ จริงจริง <chuckles>
เออจริงเนี่ยลองดูภาพที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือมีความละมุนมากอ่ะเนี่ย
เออ เออ
ดูดิ มีความเนี่ยเห็นไหมดูละมุนน่ะ
เออ
ตะมุตะมิอ่ะเออ
ถอนหายใจ
ดูมีความตะมุตะมินะแต่ละภาพละภาพเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ไม่แล้วเพลงเขานะเสียงน้องเขานะหวานหวาน
เออ เนี่ยดูสิดูสายตาดูแบบหืมการอมยิ้ม โอ
พ่อคุ้ณ พ่อคุณเอ้ย
<laughs> อ่ะทีนี้ละเอ่อมาดูในส่วนของทาง YouTube นะครับพอหลังจากปล่อยออกมาแล้วนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะ
ค่ะ เออ
นะน้องเพชรเองเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าโซนนี้คือพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนนะครับฝากให้กำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับนะฮะ
โอ้
อ่าแล้วก็แกรมมี่โกลด์ก็ปักหมุดไว้เลยเห็นไหมอ่า
ค่ะ
ทีนี้ครับก็มีคนอื่นๆครับที่เป็นแม่ๆแฟนคลับนะเข้ามาว่ายังไงบ้างพี่ปุ้ย
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
อืม
ชอบเพราะมากๆเพชรน่ารักเสมอ
ครับ <coughs> อืม
นะคะคุณ ภาสินี
อืม
นะคะบอกมาขยายนิดนึงสิ
อืมอ่ะ
เห็นใจป้าหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> เอาสองร้อยสองร้อยไปเลย
สองร้อยมาเลยนะ
อ่า
เอ่อไหนล่ะ
ภาสินี
คุณภาสินีไปแล้วนะคะนี่
อ่า
คุณกำพลบอกว่าพระเอกหล่อจังนางเอกก็สวยสวยนี่นะคะคุณธนบันบอกว่าน้องเพชรร้องได้เพราะมาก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 นะคะ
ครับ อืมนะฮะ
คุณแนท บอกว่าเพราะมากครับพระเอกนางเอกน่ารักสมวัยอยากได้วับนางเอกอ้าว
ครับ อ้าว <laughs> อ้าวไปวะไปเวนั้นซะแล้วอ่ะ
ไป ก็คือนางเอกก็สวย
อืม
พระเอกก็น่ารักเออนะอืมเสียง
อืม เนี่ย
จะไปแล้วเนี่ย
ถึงจะไปละ
<laughs> จะไปหาน้องเพชรนี่แหละ
แล้วก็ คุณดอดออะไรอะคุณคุณคุณโดนอะไรโดนลัก
ดนรัก
เออว่ายังไง
ค่ะ เพลงเพราะหล่อขึ้นนะน้องเพชรเป็นกำลังใจให้นะอ่า
ครับนะฮะคุณแอล
ฟังแล้วรักทั้งรักทั้งหลงฟังแล้วทั้งรักทั้งหลงพระเอก เอ็ม วี มากๆค่ะเสียงร้องสุดยอด
อ่านะฮะ
คุณยิ่ง
คุณยิ่งนะฮะคุณยิงคุณหญิงอ่า
คุณหญิง คุณหญิง เพลงดี เอ็ม วี สวยนางเอกพูดเสียงเพราะสวยมากด้วยสมกันกับพระเอกสุภาพบุรุษสุดหล่อปลื้มมากค่ะ
ครับนะฮะอ่าคุณวานิดานะครับวานิดาบอกว่าเพราะมากค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณสุภาคุณสุภาวันนะครับบอกว่าสุดยอดเสียงเสียงดีมากนะครับแล้วก็
ค่ะ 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 คุณพิสิทธิ์
อืม
เพราะมากค่ะขอให้ปังๆค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
คุณ
พัส คุณพัส <laughs> เพลงไพเราะความหมายดีนักร้องเสียงละมุนยิ้มตามอินไปกับการแสดง
ค่ะ จ้ะ
เอ็ม วี Safe Zone คนนี้น่ารักจริงสวยแสดงเป็นธรรมชาติที่สุดติดตามพระเอกนางเอกรอดูผลงานต่อไปเลยครับนะ
อ่า นะคะคุณวาสนา เพลงเพราะมากครับ พระเอกหล่อน่ารักอืม
อื ม นะฮะ
เอ่อ คุณนงเยาว์ น้องเพชรหล่อละมุน เพลงเพราะมา
อ่านะฮะ
ก ค่ะ
แล้วก็มีคุณสุชัย
นี่นี่คุณสำราญ
ไหนอะ
คุณสำราญบอกว่าสายตาน้องเพชรเล่นได้สุดยอดนี่
เออเห็นมันล่ะอืม
นั่งสังเกตสายตาเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือการแสดงนะ เออจริงๆ
ค่ะ
ตัวจริงน้องเพชรไม่ ไม่ ไม่ ไม่หวานฉ่ำขนาดนั้น
เขาก็หวานเออ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ตัวจริงเขาก็หวาน แต่ว่าพอเป็นการแสดงเนี่ยแบบ
<laughs> เออ เออ
เวลาแสดงเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ อืม
over acting
เออ
เพื่อที่จะให้คนดูเนี่ยอินเข้าไปในในบทบาท
เออ ใช่ใช่
นั้นๆของเขา แต่จริงๆตัวน้องเขาเอง เขาก็หวาน
อ๋อหวานเหรอ เออ
หวาน
เออเออมัน
มั้ง
<laughs> มันคือการแสดงนะอ่า
ค่ะอืม
<laughs> คุณสุชัย ชอบเพลงลูกทุ่ง ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ ภาษามันสละสลวยเหลือเกินร้องชัดถ้อยชัดคำ
เออ
นะนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็น เพลงแรกของน้องเพชรเลยก็ว่าได้ เป็นซิงเกิลเดี่ยวนะฮะของในสังกัดแกรมมี่โกลด์
ค่ะ อืม
โอ้โห ออกมาทำได้ดีมากนะครับ คาดว่าเพลงนี้น่าจะทะลุล้านวิว
เพลงที่ร้องกับคุณเสถียรเขาก็ดีนะ
ใช่นะฮะ
คน ฟังกันเยอะแล้วก็ขอกันเยอะด้วย
อืม ครับ นะครับ
ค่ะ
ก็
ก็ให้กำลังใจน้องเขากับ
นะ อืม
เอ่อ เพลง เอ่อ ซิงเกิล
อืม
ซิงเกิลเพลงเดี่ยวของน้องที่เขาออกมาในช่วงนี้
เพลงเดี่ยวของเขาใช่
จริงๆการันตีหวานมาก
หวานหวานนะฮะ
หวานจริงๆ
อืม นะครับ
เนี่ยไม่ต้องกินน้ำมะพร้าวก็หวาน <laughs> เบาหวานจะขึ้นตาอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ครับ <laughs> พี่ปุ้ยหมดเวลาแล้วครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
ค่ะ
เพื่อเวลาเราลงคลิปปุ๊บ
ค่ะ
อ่า มันจะเด้งไปที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชม
มันจะเตือนเลยบอกว่าสองคนนี้มาเมาท์มอยแล้วนะ
ใช่ มาแล้ว
เรื่องสนุกสนานรอคุณอยู่ที่นี่นะคะที่นี่ลูกทุ่ง
ครับ
ช่วงคุยไม่มีกั๊กค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ